ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว somthailand ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม freeware สำหรับการบันทึกเสียงตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Audacity นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ใช้งานกับพวกเสียงพากย์เสียงร้องเสียงอะคูสติกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำ การทำงานร่วมกับนะครับ ตัวไมค์นะครับของเราไม่ว่าจะเป็นตัว som u เจ็ด ซึ่งเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ ยู เอส บี นะครับของเรา หรือใช้งานร่วมกับ som K สอง นะครับซึ่งเป็นตัว ที่สามารถที่จะแปลงร่างเป็นไมโครโฟน ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนได้นะครับสำหรับการทำงานในคอมเนี่ย ถ้าต่อเข้ากับ คอมก็ต่อผ่าน Analog SIM ที่เราแถมให้ก็กลายเป็นไมโครโฟน ยู เอส บี ก็สามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรม Audacity ได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะแนะนำตัวนี้นะครับ som u เจ็ด นะครับ ก็เริ่มง่ายๆครับจากการดับเบิลคลิกไปที่ Google ก่อนนะครับ เราต้องโหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ ก็เข้าไปพิมพ์เลยครับว่า นะฮะเนี่ยแค่ A ก็มาแล้ว Audacity โหลดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น freeware นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผมเข้าไปที่ Thaiware แล้วกันนะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงมาด้านล่างได้นะครับอ่าเนี่ยครับหาตัวดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันที่เหมาะสมกับคอมของเรานะครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะฮะ ตัวโปรแกรมเนี่ยถ้าดาวน์โหลดมี สอง แบบครับ ก็คือบางทีเขาก็ให้ติดตั้ง แต่บางทีก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้ผมโหลดมานี่คือแบบที่ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ มาดูก่อนว่าขั้นแรกหลังจากที่เรามี som u เจ็ด ที่เป็นไมโครโฟน ยู เอส บี นะครับ เสียบ ไมโครโฟนนี้เข้าไปผ่านช่อง ยู เอส บี ของคอมก่อน แล้วก็ Copy Driver ของ som u เจ็ด ซึ่งนั่นก็คือตัวนี้นะครับ ลงไปในหน้า Desktop แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็จะมี สอง แบบง่ายๆนะครับ อธิบายแค่ สองถึงสาม ขั้นตอนก็สามารถทำให้ไมค์ตัวนี้ Direct Monitor ได้ Direct Monitor ได้คือแบบไหนก็คือการทำให้สามารถร้องหรือพูดได้ตรงจังหวะนะครับ สมมุติว่าถ้าถ้าเราทำเพลงที่เป็น backing track นะครับในการร้องเสียงคาราโอเกะนะครับ กับโปรแกรม Audacity เนี่ยจะทำให้เสียงร้องของเราเวลาร้องเนี่ยตรงกับจังหวะเพลงที่เกิดขึ้นในคอมนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของทั้งกับตัว ยู เจ็ด แล้วก็ตัว Analog Sim นะครับที่มีอยู่ในตัว som K สอง นะครับลองไปศึกษาดูแล้วกันสำหรับการปรับตั้งค่าไม่ยากครับ ผมโชว์นิดนึงนะครับ เนี่ยฮะก็ทำตามวิธีใน Playback นะฮะ ก็ผมก็เข้าไปในนี้นะครับ ไปที่ property นะครับของตัวลำโพงของตัว ยู เอส บี นะครับที่เป็น speaker ที่เป็น playback นะฮะก็จะเห็นได้ว่าก็สามารถปรับตั้งค่า direct monitor ได้ตรงนี้ตาม driver เลยนะครับ ครับผมอธิบายสั้นๆนะครับ เดี๋ยวยาวไป เดี๋ยวง่วงนอนกัน ทีนี้เข้าไปที่ recording setup ก็คือตัว gain ของไมค์นะครับ ก็สามารถปรับ อ่านะครับ ค่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับที่ให้เหมาะสมกับการบันทึกเสียงของเรานะครับไอ้เมื่อกี้นี่คือปรับตั้งค่า ให้เหมาะสมกับการฟังของเราไม่มีผลกับการบันทึกนะครับ ปรับแยกกันเลยสำหรับการฟังที่ direct แล้วก็ผลของการบันทึกนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ใช้งานง่ายครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ ทีนี้ก็มาดูไอ้เจ้าตัว Audacity กันนะครับดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ก็จะได้ เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะทำงาน นะครับได้อย่างไม่ซับซ้อนนะครับ ก็เข้าไปที่ไมค์ก่อนเลือกไมโครโฟน ยู เอส บี พอเราเสียบ ยู เจ็ด เข้าไปนะครับ เป็นสเตอริโอแล้วก็ลำโพงก็เป็นตัว ยู เอส บี ผมต้องลดเสียงก่อนนะครับ ลดเสียงลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลดเสียงเนี่ยเมื่อกี้ก็จะดังไปนิดนึงมั้งนะฮะลองดูนะครับ เพราะว่าการทำงาน ตัวนี้ลำโพงโลไมค์ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ในการลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงในการบันทึกนะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ผมลดเนี่ยอาจจะมีผลกับการบันทึกผมก็เลยลดลงมานะครับ ผมก็ลองกะคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับสำหรับลำโพงก็อยู่ประมาณนี้ลองปรับแต่งดูนะครับ การทำงานของเขานะครับ พูดสั้นๆนะครับ ก็คือการที่เรากดบันทึกปุ๊บเขาจะขึ้น track มาให้เลยนะครับ อันนี้เหมือนกับเราตั้ง track input output ไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องสร้าง track ใหม่ พอเรากด stop เขาก็จะหยุดเป็น track หนึ่งพอเรากด record ก็จะเพิ่มอีก track หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับแต่งเสียงไป สมมุติว่าเราบันทึก track กีตาร์โปร่งไปนะครับเราก็จะบันทึก track ร้องอีก track หนึ่งก็กดกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าเรามีโปรแกรมมีไฟล์นะครับ มีไฟล์ มีไฟล์ตัวคาราโอเกะอยู่หรือ backing track เข้าไปไฟล์ import เข้ามาได้นะครับ ไฟล์ import audio ตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกเป็นตัว เพลงของผมนะครับ อยู่ในเอ่ยโอเค อันนี้บันทึกเสียงกีตาร์กับเสียง ไว้กับตัว ยู เจ็ด นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะมีคลื่นที่มีมวลที่ดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า track ก็ขึ้นมาก็สามารถที่จะปรับเพิ่มลดนะครับ เสียงได้แล้วปรับไป pan ซ้ายขวาได้เหมือนกันนะ จากนั้นถ้าเราจะร้องนะครับ แล้วก็แค่กดบันทึกตัวนี้ก็จะ โปรแกรมก็จะเพิ่ม track อีก track หนึ่งเข้ามาให้เราร้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองร้องให้ดูสั้นๆนะครับ ลองลองดู
ก็ปล่อยให้มันติดอยู่ในใจอยู่ตรงนี้ คงไม่มีวิธีจะทำให้มันหายไป คงต้องอยู่กับความจริงที่วันนี้ไม่มีใคร ยิ่งฝืนเท่าไรห้ามเท่าไรมันยิ่งย้อนทำลาย ตัวเอง
อ่าหลังจากบันทึกเสร็จนะครับ อันนี้ลูกคลื่นก็จะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ หรือถ้าไม่เกิน peak ก็โอเค เพราะว่าผมปรับ ไว้เยอะนิดนึง ถ้าถ้าลดเสียงที่เหมาะสมแล้วเนี่ยจะทำให้วิดีโอเนี่ยเสียงมันเบาไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลองไปปรับดูนะครับ จะเห็นได้ว่ามวลมวลเสียงที่ดีก็จะเป็นคลื่นแบบนี้นะ จากนั้นนะครับเราได้เสียงสดเมื่อกี้ฟังกันไปแล้ว ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็ ลองไปปรับแต่งเสียงดูนะครับ เข้าไปเลือกช่วงเสียงก่อนเมื่อกี้คือการเลือกช่วงเสียงที่เราอยากปรับแต่งนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Effect ตรงนี้นะครับ Effect ที่นี่ก็มีเยอะมากนะครับให้เล่นนะครับ ก็ได้สอนไปแล้วในวิดีโอ Cubase นะครับ ก็จะคล้ายกันเลยนะครับ ผมจะพูดเฉพาะตัวหลักแล้วกันก็คือตัว อี คิว Equalizer ตัวนี้กับตัว Reverb นะครับที่ใช้บ่อยๆ แต่ก็ใช้ไม่เยอะนะ เข้าไปใน อี คิว นะครับ ก็ตอนแรกนะครับอ่ะถ้าเราเลือกกราฟิกปุ๊บนะครับเขาก็จะมี pattern คลื่นออกมานะครับ ก็จะมีตั้งแต่เสียงเบส เสียงกลาง เสียงสูงนะครับ ที่สังเกตนะผมปรับไว้นะครับเขาจำค่าของผมไว้ ก็ปรับไม่เยอะนี่ปรับเล่นๆเฉยๆนะครับ นิดเดียวนะครับ เพราะไมค์ก็ดีอยู่แล้วนะครับ หรือจะเป็น pattern ตรงนี้ก็ได้ ลดเบส เพิ่มเบส boost เสียงกลาง เสียงแหลมอะไรเงี้ย ลองไปใช้ดู แต่ผมส่วนใหญ่ผมไม่ใช้ ผมจะปรับ อี คิว นิดหน่อยนะครับ พอกดโอเคปุ๊บลูกคลื่นก็จะลดลงตามตามเสียงของเรานะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปนะครับเอฟเฟกอีก เข้าไปใน Reverb นะครับ กด Reverb ปุ๊บนะครับ ก็ปรับแต่งดูครับ ผมก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ผมก็จะลดลดใช้นิดเดียวนะครับอ่านะครับ ชอบใช้นิดๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ลองไปตัดปรับแต่งดูเลยกัน ถ้าอยากรู้ว่าเสียงที่เราปรับแต่งเป็นยังไง ต้องกดดู Preview ตรงนี้ เขาก็จะให้เราฟังเป็น pattern สั้นๆก่อนนะครับ ว่าเราชอบไหม ถ้าชอบแล้วก็โอเคนะครับ ปึ๊บพอโอเคเห็นไหมลูกคลื่นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้นะครับพอโอเคเสร็จปุ๊บเราก็ลองมากดฟังดูนะ ว่าเสียงที่เราปรับแต่งไปกับเสียงสดเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นยังไงลองฟังดู
ก็ปล่อยให้มันติดอยู่ในใจอยู่ตรงนี้ คงไม่มีวิธีจะทำให้มันหายไป คงต้องอยู่กับความจริงที่วันนี้ไม่มีใคร ยิ่งฝืนเท่าไรห้ามเท่าไรมันยิ่งย้อนทำลาย ตัวเอง
อ่านะครับก็จะเห็นว่าเสียงเนี่ยอ่าถ้าปรับแต่งเสียงดีๆก็จะดีกว่านี้อีกนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกคลื่นมวลเสียงจากไมค์ดีๆ ก็จะทำให้เราทำได้แบบนี้นะฮะ ก็หลังจากนั้นนะครับอ่าการ Export ไม่ได้ยากเลยครับ ก็ไปที่ไฟล์ครับผม มาที่ Export Audio ครับ คลิกตรงนี้นะครับ เขาก็จะถามที่อยู่ก่อน ไปที่ใน Desktop ชื่อชื่อทำยังไง ชื่อพิมพ์อะไรบ้างก็หนึ่ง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 เจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยไปอ๋อเลขเจ็ดเนาะ ก็เป็นไฟล์ wave นะครับ เซฟไปเลย มีหลายไฟล์นามสกุลนะ ลองเลือกดู แต่ผมก็เลือกไฟล์ wave แหละ ชัดดีนะครับ ก็กดเซฟปุ๊บนะฮะเขาบอกว่าจะบันทึกแบบ track ทุก track เลยไหมนะครับ หรือจะเลือกบาง track ก็ทุก track ครับ ที่เราทำมากดโอเคนะครับ ก็จะมีให้ใส่ชื่อศิลปิน ชื่ออัลบั้ม track title อะไรก็ใส่ไปได้นะครับ คลิกโอเคปุ๊บเขาก็จะประมวลผลเร็วมากนะฮะ ผมยังไม่ได้กระพริบตาด้วยซ้ำนะครับ เสร็จแล้วนะเนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไฟล์เพลงออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ปิด อ่ะเขาถามอีกว่า อ่า คุณจะเซฟ อ่า ตัวไฟล์นี้ไว้ใช้งานอีกไหม จะแก้ไขอะไรไหมก็ได้ครับ กด yes ไป ก็พิมพ์ไว้นะครับ ชื่อเพลงอะไรครับ กดตั้งตั้งค่าไปนะครับ ก็เป็น .aup นะครับ ก็เป็นไฟล์นามสกุลของ Audacity เองนะครับ กด save ไปนะครับ ก็เขาก็ปิดนะครับ ก็ไฟล์ Audacity ตรงนี้นะ เป็น Audacity นะครับ เป็นรูปโปรแกรมของเขานะครับ ก็สามารถใช้ในการแก้ไขได้ในครั้งต่อไป ส่วนเพลงเราอยู่ตรงนี้นะครับ ฝืนลืมตรงนี้นะครับ ก็ลองดับเบิลคลิกฟังกันดูเลยนะครับ
ก็ปล่อยให้มันติดอยู่ในใจอยู่ตรงนี้ คงไม่มีวิธีจะทำให้มันหายไป คงต้องอยู่กับความจริงที่วันนี้ไม่มีใคร ยิ่งฝืนเท่าไรห้ามเท่าไรมันยิ่งย้อนทำลายตัวเอง
ก็เป็นการทำงานด้านเสียงง่ายๆนะครับ ปรับแต่งได้นะครับ ก็ลองใช้ดูแล้วกัน แล้วก็ถ้ามีทริปดีๆอะไรอีกนะครับ เราก็จะพยายามนำมาสรรหาให้ได้เรียนรู้กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามงาน เอส โอ เอ็ม ของเราไม่ว่าจะซื้ออุปกรณ์หรือว่าติดตามการทำเพลง การบันทึกเสียงด้วยโปรแกรมต่างๆนะครับ จนตอนนี้ก็กลายเป็นสังคมดนตรีเพื่อคนดนตรีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันในทริปต่อไปครับ สวัสดีครับ